สวัสดีครับพบกันคือเก่าครับพี่น้องกับช่องน้องเอิร์นโฟนคือเก่า วันนี้ก็ขึ้นมานั่งเล่นเทิงภูเขาคือเก่าครับพี่น้อง อากาศเย็นสบาย มีแนว มาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งครับพี่น้องอันนี้นี่ครับพี่น้อง อันนี้มันคือ มันคือ ไฟฉายอเนกประสงค์เลยพี่น้องเล็กกระทัดรัดกิ้ว เอิร์นโฟนเพิ่งไปได้มาครับพี่น้องเบิ้งที่เปิดให้เบิ้งครับผม ปึ๊บ นี่ครับพี่น้อง หัวใหญ่จักเม็ดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ประมาณนิ้วมือหนึ่งครับพี่น้องแล้วก็ ความสว่างของมัน แบบคันเทปเลยครับพี่น้องปึ๊บ ครับพี่น้องความสว่างของมันตอนกลางคืนนี่ มันก็ปรับปรับได้พี่น้องมันก็สิ นี่ครับพี่น้อง ดึงเขาดึงออกได้ครับพี่น้อง ตอนกลางคืนน้องเอิร์นโฟนใส่แล้วครับแบบแจ๋วครับสุดยอดเลยสำหรับ สายหลากลางคืนครับพี่น้องใส่ตัวนี้ได้ครับพี่น้องมันก็เอามาติดจะได้ก็ได้ครับติดแบบนี้ก็ได้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องติดแบบนี้ ติดแบบนี้เอาผ้าเต็มยังพันไว้ก็ได้ครับพี่น้องมันจะ นี่ครับพี่น้อง มันจะเล็กกระทัดรัดแล้วก็บนนักบเกะกะครับพี่น้อง น้องเอิร์นโฟนได้มาแล้วก็มันเป็น สายชาร์จ ยู เอส บี เลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้องก็แถมสายชาร์จมา โดยสามารถ ชาร์จกับโทรศัพท์เราได้ครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง ไฟฉายเล็กนิดเดียวครับพี่น้อง นี่ตอนกลางคืนนี่สุดยอดครับพี่น้องสำหรับสายหลา ไฟมักหลาตอนกลางคืนสั่งมาใส่เลยครับพี่น้องตัวนี้ นี่ครับน้องเอิร์นโฟนใส่ถือว่ามันก็โอเคสุดยอดบ่เกะกะครับมันก็ปรับได้ครับตอนกลางคืนมันสีสว่างนะครับพี่น้อง มันสีหุ่งแห้งกว่านี้ครับพี่น้องอันนี้มัน ตอน เช้าๆมันก็เป็นเรื่องปกติครับพี่น้องมันก็จะมีหลายโหมดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ราคาไม่เท่าไหร่ครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง มันเป็น สายชาร์จแบบ ยู เอส บี ทั่วไปครับพี่น้องสายชาร์จมือมือถือของเฮาพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สบายสบายเลย สุดยอดครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใด สนใจกัน มาโทรมาสอบถามน้องเอิร์นโฟนได้เด้อครับเดี๋ยว สิบอกครับผม นี่ครับพี่น้อง ไฟฉายอเนกประสงค์ครับ มันจะมีหลายโหมดครับพี่น้องกระพริบได้ สว่างแล้วก็ปรับมันสิปรับได้เด้อพี่น้อง มันสิ มันสิปรับได้หรือให้มันกว้างอย่างให้มัน ตอนกลางคืนนี่โอ้ยแรมเลยพี่น้อง ตอนกลางคืนนี่ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ เอฟ ซี ถ้าได้สนใจก็โทรมาสอบถามน้องเอิร์นโฟนโฟนหน่อยเลยครับเด้อ เดี๋ยวสิแนะนำครับผม ไฟฉายอเนกประสงค์ครับพี่น้องนี่ชมว่าเอาไปมัดติดง่ายเลยครับพี่น้อง ไส้หลาครับพี่น้อง นี่ครับผม สุดยอดน้องเอิร์นโฟนก็บริใส่ครับก็คือเอาเก็บใส่กล่องไว้ครับพี่น้อง เก็บใส่กล่องไว้แบบกระทัดรัดเลยครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ ทักมาถามหน่อยได้ครับพี่น้องเดี๋ยวสีแนะนำครับพี่น้อง ว่าเอามาอัตไซครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเก็บใส่กล่องอย่างดีเลย แก้วครับ ยังเขาต้องการใส่เขาก็จะเอาออกมาใส่ครับพี่น้องไม่ต้องการใส่ก็เก็บไว้ครับพี่น้อง โอเคครับผมคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับผม แนะนำไฟฉายอเนกประสงค์ให้พี่ๆน้องๆครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเอิร์นโฟนนะครับเด้อคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ไปแล้วครับสวัสดีครับ